คือเราจะพาเขาไปหาแม่นะครับ เออไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ จะเอาคนหรือจะเอาบอลดีว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ มามาดูฮะ เหนื่อยฮะเมื่อกี้
แลนดูเถอะเอาน้ำตาลไหล
ก็เลย ป้อนขนมกัน
กี้ก็วิ่งไล่ครับเมื่อกี้
วิ่งไล่
ทำนี่พ่อกินลายไม่ได้
โอ
มัน้อิ่ม
บัดได้แท้กินขนม
มันสิอิ่ม
เอาเอาเอา
ไอ้ยะอยู่เลยว่ะ
เอาเอา
โอ้โหได้กินขนมหายสนเลยครับ
อืม
ถ่ายถ่ายวิดีโอสิ เอา ถ่ายวิดีโออยู่
นิ่งน้อยครับ
กะโดนครับ โดนอีกโดนอยู่ โดนแม่ในเสือบอกนี่ดิ
เหนื่อยมาก
ไปแล้วเสือเสือสั่งเขาไปแล้ว
ไปดิไปดิ แต่มันตรงนิ่งตรงนิ่งเลย
เว้ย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 
อ๋อถึงมุดป้ายแล้วนะ
เอาถอยเอาถอยมาเอาถอยมา เอาถอยมาเอาถอยมา
โอ้ยปากกาดี
โอ้ย บอกกันดื้อ
เฮ้ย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 ยังมัน
ก็ไฟเด้อ
ต้องรอรอให้ไล่ครับ โอ้ยอย่ามันนี่ดีเลย มามามา อืม อืม อืม
มา มา
บ่ไป
ไปอาบน้ำน้ำแม่เร็ว
โอ้ย
บ่ยอมไปเลยวะ
โอ้ย เบียดใส่โอ่งแล้ว
เอาเอา เอาจะไปได้ไหมครับ
คือเราจะพาเขาไปหาแม่นะครับ
พาไปหาแม่เลย
เออไปไปไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย ต้นไปไงพี่
เออหาดีดีว่ะ
เออ
เออ
เมื่อยดี
ต่างลิงเนี่ยพี่
แดนกวนอย่างเดียวเลยเนี่ย
อุ้ยฝนตกแล้ว
ปิดปิดปิด
เอาแม่มันเขาไปเลย
เปิดน้ำให้ลูกมาเล่นเลย
ฝนก็ตกอยู่
ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
หางดีเออหางดี
เอารอ รอเขาคอก
อย่ามาเด้อหางดีอย่ามาเด้อ
หรือเขียดอยู่ในหางดีนะ มันสิไปหาบักเดือนได้เสือนั่น
ไปเนาะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วครับมาครับ โอ้โหโอ้โห สี่คูณร้อยครับพี่น้อง อ่า ควานเสือก็รัดรัดช้างน้อยไว้นะฮะ กลัวว่าช้างน้อยจะไป เอ่อ หาไอเดือน แต่ว่าไอเดือนไม่ทำร้ายครับ แต่ก็กลัวครับ
เฮ้ยพริกไปตัดต่อยมาใส่ละ บ้านน้องบัว
น้องมิ่งไปหา อ่า เจ้าของนะครับที่เคยเล่นด้วยประจำ
มาเล่นด้วยเยอะ ติดเลยวันนี้
ส่วนแม่หางดีนี่ก็ ใช่ย่อยนะครับ เมื่อยไพ่บักเสือเคี้ยวนะ
แล้ว
<laughs>
ตายยังลิงเหรอวะ
ไม่ใช่ถ่ายธรรมดานะครับมาคุมช้างให้เขาด้วย ไอ้ยะไอ้ยะ กินขี้ตมฮะได้ขี้ตมแล้ว เสริมสร้างภูมิคุ้มกันเสือก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับโอ๊ย เอาเอาเอาพี่น้องเอาเอา จี้เย้ยโอ้โหโจกายกรรมกับน้องมิ่ง <laughs> เอา จะเอาคนหรือจะเอาบอลดีว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่น้อง โอ้โห เอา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  โอ้ไปหาแม่แม่เหนื่อยแล้วกินนมหน่อย โอ้ยไปหาคนก่อนมีคนบอแถวนี้
ไปใช่อีกล่ะ
มีคนบอ
เพียพริกไปส้นเจ้าวะ มันวิ่งอ่ะ
บ่สน
หนีเร็วหนีเร็ว เอ้ยได้คอกันเร็ว
บ่เข่าเนาะบ่เข่าเนาะ เอาเดี๋ยว อะไร เอาเบรกเบรกอยู่ เบรกอยู่
เออขอป้าเนี่ย
เอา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  เอาเอาเอา เออ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสือเสือไปแล้ว ซีโอเราไปตามช้างมาก่อน โอ้ยไปแล้วครับสุครับ ช้างเข้าป่าแล้วครับ อุ้ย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 ดูดเข้าป่าไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
หอนได้ไหมวะ
ลอยเข้าป่า
เออ
ไม่ได้เลย
บริยานของมิงนี่ยานแมวนั่น
เอาเอาเอา
โอ้โหเตะขาหลังอีก
ไปไปเอาไปทั้งหมดทั้งหมด เอา เมื่อกี้ขนมป่ะ ว่าจะไปเนี่ย เอาเบรกเบรก stop stop เอ
เออ
อกินนมกินนมกินนมเออมามากินนมกินนม
โอ้เพิ่นได้กล้องใหม่กันทันไหมเลย
เออ เออกินนมลูกกินนมเออ กินขนมกินขนมเออ ให้ขนมมันมีขนมอ่ะ
นี่วะ ได้ กินน้อยๆ
ไปไป
ไปขึ้นเลยอันนี้เฮ็ดให้ผมมิ่งเลยบ่นี่
<laughs> เออ คนขี้ดื้อเอ้ย
อ๋อ
คุณยายแล้ว
อืม อืม อืม
นี่ก็การถ่ายทำเบื้องหลังนะครับผม
เบื้องหลังครับอันนี้ต้องต้องลุกขึ้นนึกเตียงครับไม่งั้นน้องมิ่งชนชนยับครับ
เดี๋ยววิ่งหนีไป
อืม
อ่ะ
ทางนี้นะครับ
เอานั่นเมื่อกี้ขนมนั่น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 ขนมนะ
โอ้ได้กินขนมอยู่เลย
อืม
โอ้นิ่งเลย
มันจะเป็นหอบเป็นบ่เนี่ย
นิ่งเลยครับดูครับ
เสือเสือไปแล้ว
มานี่
มานี่ โอ้ย
เอาแล้ว
คิดดูนะครับทั้งวันเราถ้าปล่อยลูกช้างนี่ก็มา
เอาแล้ว
เออ
นั่งเฝ้าทั้งวัน บ่ได้เด้อ
เออ
โอ้ไม่ได้เห็นยัง
ไม่เป็นไรให้ยาย
อืมไม่ได้เห็นอย่างเลย
ยายเฝ้า
ไม่ได้เห็นยังดอก นั่งเฝ้าเบิดมือนี่ไม่ได้เห็นยังเลย
โอ๊ยเสือแหลนไปแล้ว โอ้
กลับมาเลยกลับมาเลย
ทุบปติกทุบปติกเอาออกเสือน้ำมือมันน่ะปติกปติก
พอแล้วแล้วแล้ว
เอาสั่งกลับไปก่อน โอ้ ตาย
เอาเอา
ตายตะคู่ตายตะสั่ง
เอา
กลับมามาสั่งกลับมา
เออกลับไป